นี่ครับตอนนี้เรากำลังกลับนะครับโอ้ลัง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 
เลยมาเลย ตกกะสีหูเมื่อดอก
ครับบรรยากาศ
ทายเดี๋ยวที่เลย
บ่ติดบ่ติด
โดนได้
ไม่ติดไม่ติด ดูอยู่
ตรงนี้ไหน โดนได้เจ้าโอ้ยเหยียบกี่ไงใส่เพิ่นเลยนะวะ
เฮ้ยใจเย็นเก็บตาม
ลงเรือน้อยลำใหญ่ เดียวกับสาว ที่ไปหา
โอ้ ลั่นนี่นะครับออกหน้าเผา
แต่
เฮ้ยลากเกียร์เด้อ นี่ครับ นี่ครับ ตามมาด้วยนายโฮชาแนล จริงแต่ว่าตามห้อยรอบ อากาศดีนะวันนี้ที่กกอก โอ้แต่สั้น
สรุปบ้านแอดมินก็ทำเร็วมากเลยเนาะ
อืม
แป๊บเดียวขึ้นโครงอะไรเรียบร้อย ผมว่าน่าจะไม่เกินครึ่งเดือน
เขาว่า
ถ้าถ้าทำเร็วแบบนี้นะ แล้วไวขนาด
อันนี้สิบมันก็ยาแล้วพะนะ
อืม
อันนี้สิบนี่ได้แล้วนะ
วันที่สิบนี่บ่
แม่น
<laughs> แล้วมันมันสีบอนี่บ่เขามันสีบถาดินแข็งดินหยังก่อนบ่
เอ้า เขาทำจนมืดไงเทเลย
บ่
อืม
โอ้ ทำบ้านแบบสายฟ้าเลยเนาะเงินหอดเนาะ
เงินหอดเงินถึง
ถ้าเงินถึง
อืม
ช่างก็ทำเร็ว
เงินถึงงานเร็ว
เร็วมากเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่แปลก ว่าปกติทำบ้านเขาใช้เวลาเด้
ใช้
แต่นี่ทำเร็ว แสดงว่าช่างเขาก็ทำทำเก่งอยู่เขามีฝีมือในการทำเขารู้ว่าต้องทำอะไรก่อน
เขารับ รับ เขารับงานมาหลายปีแล้วบอก
ช่างที่ทำบ้านข่อยเนี่ยเขาง้มไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเขาต้องเฮ็ดอย่างก่อนวะ
ว่า
เออ แล้วเขาก็จะตามใจเราเด้เขา
อืม
เขาจะ
มาปรึกษา
ถามเราก่อนว่าจะให้ทำอะไรก่อน
เขาจะมาเบิก
เออทำโครงก่อนแล้วจะตีฝ้าไหมหรือปูกระเบื้องก่อน หรือทำห้องน้ำก่อนเขาก็จะถามตลอดเลย เออแต่ช่างนี้รู้สึกว่า นี่เอาทรงนี่ เขาก็บุบบับบุบบับเลยเนาะ
อืม เขามีในหัวอยู่แล้วนะ
เออ
แผนมีแผนในหัวก็รัน
อืมเพียงแต่บอกเขาว่าทำทรงนี้ทำห้องตรงนั้นตรงนี้เขาก็ดำเนินการ
รันไปตาม
ตามนั้นเลยค่อยว่านะ
แค่เอาแบบให้เขาอะ
เออ
มาคุยแบบกันสักครึ่งวันจบเลย
อืม
นะนอกนั้นช่างลุยเลย
อืม ดี
ถือว่าเร็วเร็วมากอะ
นั่นแหละ
วันที่สิบวันนี้วันที่อะไหรละ
แกแกบอกไหมงบเท่าไหร่ทำบ้านนะ สิบสองต้น
ประมาณสี่
สี่แสน
กู้ธกส
โอ้ประมาณงบสี่แสน
กู้ธกสมาแล้วผ่อนนะ
อืม
ผ่อนส่งเป็นรายปี
งบสี่แสนก็ถือว่า สิบสองต้น แต่ว่าก็แพงอยู่เนาะบ้านก็โอเคอยู่นะ ก็ก็พอดีเนาะ
เบ็ดเสร็จแล้วมั้ง
ประมาณนั้นแหละมั้งเพราะว่าประมาณนั้นแหละ
อืม รวม ทุกอย่าง
ช่วงนี้เหล็กแพงด้วยแถวนี้ ถือว่าใหญ่อยู่ได้เนาะใหญ่กว่านี้อยู่ได้เนาะเอ้ยเล็กกว่านี้เนาะ เล็กกว่าบ้านลุงหน่อยนึงเนาะ
สิบสองต้น
สิบสองต้นบ้านลุงนี่กี่ต้นเนี่ย
ช่องมันกว้างหรือเปล่าบ้านลุง
เป็นบ้านแอดมินนะที่ทำขึ้นมานี่ครับลุงก็ไปดูนะครับ ก็ถือว่าแจ๋วนะพร้อมอยู่เร็วๆนี้นะครับวันที่สิบ ที่จะถึง สิบที่หอดบอกวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแล้วเด้มาเนี่ย
มันสิบได้เดี๋ยวนี้ สิบเดือนหน้าบ่
สิบสร้างเพิ่นว่าสิ กลับไปเฮ็ดงานอยู่ทางพุ่นอีก
วันที่สิบนี่คือเอาเอาแบบอยู่ไปก่อนบ่
ไม่เขาเขาจะพักขอพักไม่ขอพักหรอกเขาไปทำงานอยู่สารคาม
อืม
คือเขารับงานสองที่
อืม
ไปไปโน่นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ก็เราก็จะกลับมาทำตรงนี้ให้มันจบ
อืม นึกว่าสิบเดือนหน้าสิบเดือนนี้
สิบเดือนนี้
มื้อนี้เจ็ดแล้วแปดเก้าสิบอีกสองมื้อ
ช่างเขาจะไปรับงานที่
ก็คือเขาจะเทคานเทพื้นเอาไว้เนาะดูจากทรงแล้ว
อ่าทำทำให้ได้เยอะที่สุด
อืม แล้วก็ไปค่อยมาใหม่
อืม ถ้าไปคือไปยกไปยกชุดเลย
ถือว่าแจ๋ว อืม
ไม่ได้แบ่งไว้ไปยกชุด มันจะได้เร็วทำงาน
ครับคลิปนี้ก็ลาไปครับครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็เห็นแต่รถเขาอ่ะขับไปเมื่อกี้ผมก็เลยวิ่งตามเลยนะ เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาลงไว้เถอะ
ไปแล้วมันหลายคลิปแล้ว
<laughs> ในโพชาแนล เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่กกอกนะครับผม อากาศดีนะวันนี้อากาศดีมากๆนะครับ อ่าก็มีทีมรำนะครับเตรียมรำนะครับ อืมนางรำก็เตรียมชุดแล้ว ต่อเลยครับ ที ซี Channel เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะ แม่คำใส เมื่อวานโอ้เมื่อคืนลมแรงมากนะครับ ลมพัดแรงมากเมื่อคืน เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงพล เราดูนะวันนี้จะมีโปรแกรมอะไรยังไงหรือไม่นะครับ ก็เอ็มก็จะอยู่จนถึงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆก็จะกลับนะครับ ก็เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับรวดเร็วมากเนาะแป๊บเดียว อัปเดตล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงพล